สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอริสรา สมทัศน์ นักศึกษาคณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ เด็กและเยาวชนดีเด่นแห่งชาติ ประจำปี 2566 สาขาด้านการศึกษาวิชาการและนวัตกรรมค่ะ ค่ะผลงานที่ได้รับนะคะ จากที่ส่งค่ะก็จะส่งโครงงาน ทางด้านนวัตกรรมค่ะ ก็คือเครื่องวัดอายุเนื้อสัตว์ค่ะ จากปริมาณสารประกอบไนโตรเจนที่ระเหยได้ และผลของวัสดุดูดซับที่มีผลต่อสารละลายเมทิลีนบลูค่ะ ความภาคภูมิใจของการได้รับรางวัลเยาวชนแห่งชาตินะคะ คือรู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งค่ะ และเป็นเกียรติเป็นอย่างสูง เนื่องจากได้เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับสังคม เป็นคนดีของครอบครัว และเป็นอย่างที่ดีให้กับ เยาวชนต่างๆค่ะ ค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนน้องๆนะคะ มารวบรวมส่งผลงานเยาวชนกันค่ะ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจและเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับสังคมค่ะขอบคุณค่ะ
เยาวชนชาติไทยต้องยิ่งในความเป็นไทยชีวิตจิตใจอย่าให้ใครดู